แต่งตัวไปรับลูกชายกันค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย เพราะว่าหลุยให้มิชาหยุดเรียนตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสยาว แล้วโรงเรียนเขาเปิดวันที่ สิบสอง มกรานะคะ ก็คือ ปีใหม่คริสต์มาสที่นี่หยุดนานหยุดยาวมาก และพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ อยู่ที่ ลบสามสิบห้า องศาค่ะ ซึ่งถือว่าไม่หนาวเท่าวันอื่นๆ ก่อนหน้านี้หนาวกว่านี้ แล้วก็ท้องฟ้าวันนี้คือมันเคลียร์มาก มันไม่มีหมอก เลิศเลิศเลิศเลยล่ะ โอ๊ะ ลืมใส่กางเกง ลืมได้ยังไง ลืมใส่กางเกง ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ฉันจะรีบใส่หมวกทำไมเนี่ย ใส่รองเท้าก่อนนะคะ เสื้อโค้ทเอาไว้ที่หลังสุด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเถอะทะเกิน โอเค พร้อมละ ไปรับลูกชายกัน
นี่ดูวิววันนี้สิ มันไม่มีหมอกเลยทุกคน มันดูแบบ เออ สวยจังเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วหลุยจะบอกว่าอากาศที่เนี่ยมันเป็น fresh air มากๆเลยนะ มันไม่ได้แบบ มันไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีฮีเตอร์ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าควันจากฮีเตอร์ มันทำให้ อากาศในเมืองนี้แบบไม่ดีหรือว่าแย่ยังไงอะ <sighs> ดีจัง อากาศดีๆก็ไม่อยากกลับบ้านดูสิ <laughs> โวยวายอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียว <laughs> อ๋อตายตายตายนี่ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่โฟมนะ แต่มันคือหิมะ เขาเอาหิมะมาปั้นๆแล้วก็เพ้นสี สวยงาม นี่มันโพนี่นี่นะ ดูสิ ไม่ยอมกลับบ้านดูสิ